ไฮไลท์อยู่ด้านข้างก็จะเป็นตัวอิเล็กโทรดบอกมาโคตรละเอียดนึกว่าซื้อตาชั่งมาด้วยนะเนี่ย บี เอ็ม ไอ Body Fat Lean Body Mass ไขมันดีไขมันเลว เอช ดี แอล แอล ดี แอล โอเคอยู่ในช่วงประเมินโรคต่างๆ ก็ทั้ง สามสิบสอง อาการเนี่ยก็บอกความเสี่ยงเรามาด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับรุ่นล่าสุดเลยตัวนี้ Pure Health Life เอช อาร์ ห้า เอส Smart Watch สายสุขภาพแบบจริงจังระดับตรวจสุขภาพประจำปีเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลย ก็ตัวนี้ทำอะไรได้เยอะมากๆ ปกติ Smart Watch ทำอะไรได้บ้างอะว่าอัตราการเต้นหัวใจ เอส พี โอ ทู การนอนหลับความเครียด แคลอรี่ แล้วก็สเต็ปทั่วไปใช่ไหม แต่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของที่ตัวนี้ทำได้เลย คือรอบนี้จัดเต็มด้านสุขภาพเหมือนเดิมแต่ราคาถูกลง ก่อนอื่นมาดูตัวเรือนกันหน่อยขนาดใหญ่ หนึ่งจุดเก้าหก นิ้วจอ ไอ พี เอส Full เอช ดี ถึงแม้จะไม่ได้จอ AMOLED ใช่ไหมแต่ว่าสีสันสวยคมชัดเลยนะ แถมใช้กลางแจ้งก็ไม่มีปัญหาปรับสุดก็อย่างสว่างเลย วัสดุรอบตัวเรือนเป็นซิลิก้าอัลลอยแข็งแรงทนทาน เห็นอย่างนี้แต่ใช้ลุยได้เลยนะ น้ำหนักแค่ สี่สิบหก กรัม ส่วนวัสดุตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็น Medical สามหนึ่งหก Steel เลย พอมาส่องด้านหลัง โอ้โห เซนเซอร์เพียบ ยังไม่หมดเท่านี้ไฮไลท์อยู่ด้านข้างก็จะเป็นตัวอิเล็กโทรดที่เอาไว้วัดคลื่นหัวใจไฟฟ้านั่นเอง ส่วนอีกข้างหนึ่งที่มีรูมาเนี่ยก็จะเป็นรูไมค์นั่นเอง แล้วก็แถบใหญ่ๆ ก็จะเป็นรูลำโพง ก็แน่นอนสามารถคุยสายผ่านตัวเรือนได้เลย ส่วนตัวสายก็ซิลิโคนอย่างดี ยืดใส่นอนสบาย ตรงที่ปรับขนาดก็มีโลโก้ Pure Health มาให้ด้วย แต่สำหรับใครสายแฟชั่นก็สายเปลี่ยนได้อยู่แล้ว หาตาม Shopee Lazada ได้เลย โอเค อย่างแรกมาเข้าไฮไลท์ของตัวเรือนนี้ก็จะเป็นอิเล็กโทรดที่สามารถวัด ECG หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ เวลาใช้งานก็ยืนอยู่นิ่งๆ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยแตะไปตรงอิเล็กโทรดแค่นี้เลยแป๊บเดียว แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูวิเคราะห์หรือว่าดูข้อมูลแบบละเอียดก็สามารถเข้าไปในแอป Headband ได้เลย ไม่ใช่แค่บอกตัวเลขมาแถมวิเคราะห์ แล้วก็ประเมินโรคต่างๆ มาให้ด้วยนะ ก็ทั้ง สามสิบสอง อาการเนี่ยก็บอกความเสี่ยงเรามาด้วย ว่าควรจะดูตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ก็จะเป็น Heart Rate Variability นั่นเอง เอช อาร์ วี เนี่ยเขาจะเป็นตัวชี้วัดสุขภาพหัวใจ แล้วก็ด้านระบบประสาท แค่ใส่ฟังก์ชันนี้มาให้ก็คุ้มและปกติจะอยู่ในสมาร์ทวอทช์ที่ราคาเกิน ห้าพัน บาทนั่นเอง อีกฟังก์ชันที่ชอบมากปกติเราจะต้องใช้ตาชั่งเพื่อตรวจสอบมวลร่างกาย ค่า บี เอ็ม ไอ มวลกล้ามเนื้อน้ำ แล้วก็อื่นๆอีก ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้วัดได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะกดวัดจากในตัวเรือน หรือว่าจะกดผ่านแอปก็ได้ทั้งคู่เลยนะอ่ะของวันนี้ยัง no data อยู่ เดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน แล้วก็กด start testing test successful ได้มาเรียบร้อย เรากดจากแอปเนาะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้โชว์อะไร มา view detail ในตัวแอปได้เลย บอกมาโคตรละเอียดนึกว่าซื้อตาชั่งมาด้วยนะเนี่ย บี เอ็ม ไอ body fat lean body mass muscle แล้วก็ subcutaneous fat ไขมันส่วนเกินนั่นแหละ body water skeletal muscle bone mass protein แล้วก็ basal metabolic rate หรือว่าแคลอรี่ต่อวันโดยทั่วไป ค่าพวกนี้เขาก็จะประเมินมาจากส่วนสูง
Okay.
แล้วก็น้ำหนักที่เรากรอกไว้ให้เขาตั้งแต่ทีแรกด้วยนะนี่บอกมาเป็นกราฟิกอย่างเฟี้ยวเลย ก็จะเป็น blood component นั่นเอง คือตัวนี้ปกติใครไปตรวจสุขภาพประจำปีก็มีค่าไตรกลีเซอไรด์ไขมันดี ไขมันเลว แอล ดี เอช ดี เอช ดี แอล บี ซี ดี โอ้โห เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวอันหลังไม่น่าใช่แล้วตัวนี้ก็บอกมาด้วยเหมือนกัน แถมพอตมาเป็นกราฟเลยนี่กด uric acid lipid เอช ดี แอล แอล ดี แอล โอเคอยู่ในช่วง ใครที่ไม่ได้เป็นแบบปกติอย่างเราอ่ะคุมอาหารหรือว่าเคร่งมีกรดยูริกเกินจะเป็นเกาต์หรือไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วไขมันเลวเยอะเกินไป ตัวนี้ก็ช่วยประเมินร่างกายได้ส่วนหนึ่งเลยนะ แล้ววัดให้โคตรถี่นี่ทุกๆ สิบ นาทีวัดมาให้หมดเลยนะ แถมมาเป็นกราฟแต่ละวันดูย้อนหลังไม่ต้องมาดูทีละค่าสรุปมาพอดให้เรียบร้อย นี่เราก็ใช้มาเกือบอาทิตย์แล้วใช่ไหมดูมีข้อมูลทุกวันเลยอ่ะเมื่อวานกันบ้าง ก็ยังหนุ่มสาวนะ โอเค ใช้ได้อยู่ แต่สำหรับคุณผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เหมาะมากๆ ก็จะเป็น blood pressure วัดความดันอยู่ในช่วงสูงต่ำบอกมาเรียบร้อย เหลือก็แต่น้ำเต้าปูปลา <laughs> ไม่ใช่ คือถ้าเรากดจาก Smart Watch ไปเนี่ยมันก็จะเป็นค่าที่เขาวัดให้อัตโนมัติมีค่าเดียวใช่ไหมแน่นอนถ้าเกิดมาดูในแอปปึ๊บนี่ blood pressure ดูตรงไหนเหยียบแรงหรือว่าเกคันเร่งเกินไปโอเค ตอนนั้นอาจจะความดันสูงหรือความดันต่ำก็บอกมาให้หมดเลย ก็วัดทุกๆ สิบ นาทีหมดเลยนะ เราตั้งไว้ให้เขาวัดเยอะที่สุดถี่ที่สุดแบบละเอียด ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยตัวเรือนเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ก็ประมาณอาทิตย์นึงอะโอเคเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั้งแบบเราหรือว่าใช้เป็นแบบสมาร์ทวอทช์ทั่วไปเนี่ยเดือนหนึ่งนี่สบายๆเลยนะ สาม อาทิตย์เนี่ยเกินแน่นอน บอกมาละเอียดมากๆ แล้วก็ดูช่วงได้หมดเลยนะสำหรับใครที่แบบคุณพ่อคุณแม่อยากจะเอาไป tracking หรือติดตาม คุณลูกก็ซื้อให้แล้วก็ด้านขวามีปุ่มแชร์อยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดส่งไปได้เลย มาเรียบร้อย กดดาวน์โหลดเป็นแต่ละวันก็ยังได้ แล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายเลยก็จะเป็น blood glucose หรือว่าวัดน้ำตาลในเลือดสำหรับใครที่เคร่งเรื่องของหวาน หรือว่าต้องควบคุมอาหารก็ใช้ตัวนี้เป็นการชี้วัดได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับนี่เลื่อนลงเพื่อ
Okay.
refresh หรือว่า synchronize data กับแอป แล้วก็เลื่อนลงมาโอ้โหดูวัดอะไรได้เยอะมากๆเลยนะปื๊บ เอช อาร์ วี Step Body Temperature Glucose เจอแล้วปุ๊บกดเข้าไปพอดมาเป็นกราฟ ถือว่าตรงเลยทีเดียวก็เรานอนไปเนาะตั้งแต่เที่ยงคืนถึงหกโมงเนี่ยวันนี้เราตื่นมาประมาณ แปดเก้าโมงแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยก็กระดกเวกับนมไปนั่นเอง แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาอีกทีช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามซัด เค เอฟ ซี ไปหนึ่งชุดใหญ่ๆ พุ่งขึ้นเลยแล้วก็ค่อยๆ ลดลงมา
ในส่วนของตัวเรือนก็รองรับภาษาไทยจะให้แจ้งเตือนแอปไหนมาบ้างก็เลือกได้เลย
การใช้งานก็ทั่วไปเลย ปัดลงเพื่อตั้งค่าตัวเรือนแบบรวดเร็ว
จะเพิ่มลดแสงหรือว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเมนูได้รูปแบบในการให้เขาแสดงผลมาเนี่ยโอ้โหมีโคตรหลากหลายเลย
จะเป็นแบบกลุ่มก้อนเมฆ list หรือวงล้อ
เผื่อใครยังไม่
ไม่ชินไม่รู้ว่าฟังก์ชันไหนแล้วอยากได้คำอธิบาย แล้วก็แบบน้ำตกหรือไอคอนเรียงกันนั่นเอง แต่ปกติใช้งานตัวเรือนก็ทำได้ง่ายๆอยู่แล้ว ปัดไปทางซ้ายก็จะเป็นการ์ดข้อมูลพื้นฐานที่เขาวัดให้อัตโนมัติมาสามารถเปิดดูแบบเร็วๆได้เลย
เห็นเราใช้ภาษาอังกฤษแต่ตัวเรือนเนี่ยเขาก็รองรับภาษาไทยเหมือนกันนะ
หรือจะโหมดออกกำลังกายก็มีมาให้เลือกเพียบ อยากจะดูข้อมูลประวัติแบบละเอียด
นี่ในแอปบอกมาเป็นกราฟสรุปค่าสูงต่ำให้เลย
มาทดลองไมค์กับลำโพงกันหน่อย
ได้ยินครับ
โอ้อันนี้ได้ยินเสียงดังฟังชัดมาก ฝั่งนู้นได้ยินเป็นไงบ้าง
ได้ยินเสียงดังฟังชัดดีครับ
ฟังชัดเจนไม่อู้อี้เนาะ
ไม่ ไม่นะก็ปกติ
นี่ถ้าเกิดไม่บอกนี่แยกออกไหมว่ามาจากสมาร์ทวอท
อันนี้พี่พูดในไหนอยู่
อันนี้พูดในสมาร์ทวอทอยู่
โอ้ยเสียงดีเลย
โอเค ขอบคุณครับ ในส่วนของตัวเรือนเนี่ยก็เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำสามารถใส่ล้างมืออาบน้ำอย่างเงี้ยได้เลย ในส่วนของฟังก์ชันทั่วไปหรือไม่ใช่ทางการแพทย์จ๋าเนี่ยก็อย่างตัวนี้ fatigue วัดความเหนื่อยล้ากดไปสักแป๊บได้ค่ามาเรียบร้อย ยังปกติอยู่ no fatigue ศูนย์โอเค หรือจะเป็นตัวนี้วัดอารมณ์ emotion ได้หน้ายิ้ม stable ปกติดีไม่เครียด แต่อีกไฮไลท์เลยนี่ health glance กดทีเดียววัดมาให้เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นหัวใจ blood pressure blood oxygen ความเครียด stress หรือว่าอุณหภูมิร่างกายก็วัดมาให้ด้วย แล้วก็ที่มีมาทุกเรือนก็จะเป็นฝึกหายใจนั่นเอง ส่วนคุณผู้หญิงก็มี tracking ประจำเดือนด้วย พูดถึงคุณผู้หญิงรอบนี้เขามาด้วยกัน สาม สีครีมดำแล้วก็ชมพู ส่วนตัวเรือนก็จะมี สอง สีดำกับชมพูเพราะรุ่นก่อนเนี่ยอาจจะดูเหมาะกับคุณผู้ชายมากกว่า แต่ว่ารอบนี้ก็ใส่ได้ทั้ง สอง เพศเลย Watch Face แล้วก็รูปหน้าจอก็สามารถเลือกจากในแอป หรือจะใช้รูปตัวเองจากในแกลเลอรี่ก็ทำได้หมด และนี่ก็จะเป็นสีครีมนะ ส่วนตัวเรือนก็เป็นสีชมพู แต่คนที่ขาวนี่ก็ใส่อะไรก็เข้าหมดเลย
ก็แน่นอนล่ะเขาไม่ได้เจาะเลือดไม่ได้ใส่ปลอกแขนที่รัดๆหรือว่าใช้ของเหลวในร่างกายในการส่งตรวจเข้าแลบอะเนาะก็ไม่ได้ใช้เพื่อรักษาแต่ว่าใช้ในการประเมินเบื้องต้นได้เลยสำหรับคนที่ซีเรียสมีความเสี่ยงจะเป็นโรคหัวใจหรือว่าค่าอื่นๆว่าจะเป็นความดันระดับน้ำตาลไอวัดมวลกล้ามเนื้อ บี เอ็ม ไอ ก็ใช้ได้สำหรับคนทั่วไปไม่มีปัญหา แน่นอนอย่าไปรอให้เป็นโรคหรือว่าหมอสั่งว่าไอ้ค่าไหนมันเกินหรือต่ำไปดีกว่า ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ช่วย tracking หรือบอกเราได้ว่าก่อนที่จะเป็นอะไร ค่าตัวไหนมันจะเริ่มเกินแล้วหรือต่ำไปคุ้มๆเลยราคา สองพัน กว่าๆเท่านั้นเอง โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย